เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นมากแล้วมีทั้งความรักที่ซ่อนอยู่ความลับในคฤหาสน์และการเผชิญหน้ากับโชคชะตา นี่คือเงาแห่งหัวใจและการทดสอบของโชคชะตา เมื่อฤดูร้อนผ่านไปท่านพ่อของสาโอริเริ่มเห็นว่าบุตรีคนเดียวควรมีคู่ครองเพื่อคงเกียรติของตระกูล เขาจึงจัดงานเลือกคู่ขึ้นภายในเรือนใหญ่เชิญเหล่าชายหนุ่มจากตระกูลขุนนางทั้งหลายมาให้สาโอริได้เลือก แต่ ในสายตาของสาโอริไม่มีใครเลยที่สามารถแทนรอยยิ้มในความทรงจำของเธอได้ เธอนั่งนิ่งทอดสายตาออกนอกหน้าต่างแม้ชายหนุ่มแต่ละคนจะเอ่ยถ้อยคำอ่อนโยนเพียงใด เธอก็เพียงเอ่ยเบาๆว่า ข้าไม่อาจเลือกผู้ใดหากหัวใจยังคงจำใครอีกคนอยู่ คำตอบนั้นทำให้ท่านพ่อโกรธจนเงียบไปหลายวัน ในเวลาเดียวกัน ทาเครผู้แซงเป็นเพียงคนขับรถยังคงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเขาแอบฝึกเพลงดาบและศิลปะการต่อสู้ยามค่ำเพื่อเตรียมพร้อมปกป้องซาโอริหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน เขาไม่อยากเป็นเพียงเงาอีกต่อไปแต่ก็ยังไม่อาจเปิดเผยตน จนกระทั่งวันหนึ่งท่านพ่อของซาโอริออกไปดูคนงานฝึกซ้อมยามกลางลานและได้เห็นชายคนหนึ่งฟันดาบได้สง่างามมั่นคงราวกับซามูไรชั้นสูง ชายคนนั้นคือทาเคร เมื่อเห็นเช่นนั้นท่านพ่อกลับเกิดความพอใจในฝีมือและรับเขาไว้เป็นองครักษ์ส่วนตัวของเรือนโดยไม่รู้เลยว่าเขาคือคนเดียวกับชายที่ลูกสาวเคยตาหาในอดีต ตั้งแต่นั้นมาทาเครได้อยู่ใกล้ซาโอริมากขึ้น เขามองเห็นเธอทุกวันในสวนซากุระ ได้ยินเสียงหัวเราะที่หายไปกลับมาอีกครั้ง แต่ซาโอริกลับไม่รู้เลยว่าคนขับรถผู้คอยเฝ้ามองอยู่ห่างๆคือชายที่หัวใจเธอรอคอย และในคืนหนึ่งขณะเธอเดินผ่านลานฝึกเธอได้ยินเสียงดาบฟันอากาศเสียงที่คุ้นหู เธอหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรง เสียงนี้เหมือนกับตอนที่เขาเคยช่วยข้าไว้ ทาเครงเงยหน้าขึ้นทันทีแต่ทันใดนั้นเมฆบดบังแสงจันทร์เงาทั้งหมดจมหายไปในความมืด โชคชะตายังคงเล่นตลกให้ทั้งสองได้ใกล้กันเพียงหนึ่งลมหายใจแต่ยังมองไม่เห็นกันเสียที อย่าลืมกดไลค์รับฟังตอนที่ห้าด้วยนะคะ